ครับมาฝึก ตัดต่อสนธิของสูตรกวจาส่วนอรุเตงกันนิดนึง นะ ตัวอย่างแรกนะครับพันธุเสวะนี่นะครับถ้าเป็นจุนิยะนี่สามารถตัดเป็นพันธุสะเอวะได้นะครับ ไอ้ที่เป็นพันธุสะอีวะเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในคาถาครับแล้วก็ตัวนี้ท่านจะแก้ให้ครับคาถาถ้าเป็นคาถาท่านแก้เป็น พันธุสะวิยะแสดงว่ามาจากพันธุสะอีวะครับ พันธุสะอีวะนี่ส่วนใหญ่อยู่ในคาถานะครับแล้วก็เวลาเราดูให้ดูที่อรรถกถาด้วยครับท่านแก้ให้ ถ้าท่านแก้เป็นวิยะศัพท์อะไรแสดงว่าตัวนี้เป็นอีวะเพราะอีวะกับวิยะศัพท์เป็นศัพท์ พันธุเสวะ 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 ได้ทันทีว่าแสดงว่าไม่ใช่เอวะศัพท์แล้วตัวนี้นะครับนะ เพราะว่า การตกัสสะอีวะ การตกัสเสวะ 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 อุเปคติ อุเปกขติ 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 อุปอิคติ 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 อุเปกขติ อุปอิคติ อุเปกขา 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 อุปอิขา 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 อุเปกขา อุปอิขา อุเปกขา อุปอิขา อุเปโต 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 อุปอิโต อุปอิโต อเปโต อเวจา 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 อวาอิจา นะอุยาติครับโนยาติ โนยาติ